อู้ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่องคนบ้านทุ่งพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ก็สิมาดักหนูลองเบิ่งครับ แต่หนูมันก็สิบ่มีแหละครับ เป็นฮอยเก่าเขานะครับ ก็สิลองมาดัก ใส่ตัวเนี้ยครับ ดักเบิ่งนะครับ เหยื่อของเฮากับข้าวโพดครับ นี่ จุดหมายของเฮาก็นี่ครับ เป็นกอไผ่ เป็นพวกนี้ครับ หนู จักว่าสิได้ จักว่ามันสิมีบ่ เพราะว่ามันเป็นหมายเก่าเขาครับ เอามาติดตามครับ มา จุดที่ 2 ครับ
ครับ อันเมื่อกี้เป็นอันที่เท่าไหร่ฮะ
อันที่สี่
อ๋อเหลือกี่อันครับ
เหลืออันหนึ่งอันนี้อันสุดท้าย
แล้ว หนูที่ได้เราจะเอาไปทำอะไรฮะ
เอาไป ปิ้ง หรือว่าเอาไปทำผัดเผ็ด
โอเคครับตอนนี้ก็ ตรงนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วครับ
ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาติดตามเบิ่งผลงานยามมื้อเช้า ตอนเช้า เพื่อมันฟูครับแต่ว่ามันเป็นฮอยเก่าเขา แต่ว่าก็ลองใส่เบิ่ง นะครับสวัสดีตอนเช้าครับผม เฮาก็สิมายาม กับดักหนูนะครับหนูไม้ไผ่ นะครับหนูไม้ไผ่หนูพุก นะครับบรรยากาศตอนเช้าครับ นี่ อากาศหนาวครับ หนาวคัก อันนี้ประมาณ6:30ครับ 6:30หนาวเลย ที่เข้ามาดักไปหมู่บ้านนะครับหาหลัง เป็นกับดักเล็กนะครับกับดักเล็ก นี่ ติดบ่ บ่ติดครับ นี่เห็นไหม ลองดักเบิ้งซื้อครับ ไม่ติด เพื่อสิได้หนูพวกหนูไม้ไผ่นี่มาสิ ตัวใหญ่ครับ หนูไม้ไผ่ ตัวใหญ่ครับ มันเป็นหมายเก่าเขาครับเขาเคยมาดักแล้ว แต่ว่าเขาอยากสิลอง ดักเบิ่ง เพื่อมันอาจสิหลงเหลืออยู่ ครับ เดี๋ยวไปลองมึงครับ อู้นี่ครับ เป็นหนูครับ แต่ว่า เดี๋ยวนะ มันเป็นหนูหวาย น่าจะเป็นหนูหวายครับ เอาติดแล้วตัวหนึ่งครับ อาจจะเป็นหนูหวายนะครับนี่ หนูทองขาว หนูทองขาว นี่ครับหนูทองขาว ลองมาดักเบิ่ง <laughs> ว่าสิเอาหนูไม้ไผ่ หนูไม้ไผ่หนูพุกนี่มันสิตัวใหญ่ครับน้ำปลาแบบนี้ มันสิตัวใหญ่คักเลย แต่ว่าบ่ได้หยังบ่เป็นหยังครับ ได้เฮาก็เอาอันนั้น วิธีหากินของ คนอีสาน คนอีสานบ้านเฮาครับก็สิเป็นแบบนี้ อีกหลังหนึ่ง กันเด้อติดบ่ ไม่ติด โอ้น้ำ อุ๊บ นี่ครับเป็นเหยื่อข้าวโพด เหยื่อข้าวโพด ไปเบิ่งกันต่อครับเขาใส่หาหลังยามมาแล้วสองครับ ยามมาแล้วสาม หมายก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ติดครับ อ้าวติด ไปเบื้องหลังสุดท้ายครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านี่ครับสิประมาณนี้ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ประมาณ 6:30ครับ นี่ อีกหนึ่งหลังสุดท้าย ติดบ่ เงียบครับพี่น้อง เอามาสรุปครับ นี่ห้าหลังเฮาใส่เหยื่อข้าวโพดครับ ได้หนูท้องขาว น่าสิเป็นหนูท้องขาว หนูท้องขาวหรือว่าหนูหวายนี่ล่ะ บ่แน่ใจ นี่ครับ ห้าหลังได้หนูตัวหนึ่งครับ หนูบ่ใหญ่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและก็การรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ